ย้ำนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ จะมาเป็นวัคซีนหลัก ให้กับคนไทยนะฮะนั่นคือฉีดฟรี นะครับเป็นวัคซีนที่หลายคนบอกว่าอยากจะฉีดเหลือเกินนะเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยีใหม่แล้วเขาบอกว่าประสิทธิภาพดี นะครับ และวันนี้จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับว่าวัคซีนไฟเซอร์นั้นดียังไงครับมาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับ วัคซีนไฟเซอร์ก็เป็นวัคซีนชนิด mRNA นะครับก็เท้าความกันสักเล็กน้อยนะวัคซีนชนิด mRNA ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับเหมือนกับโมเดอร์นานั่นแหละนะครับนั่นคือจะมีส่วนประกอบ 2 ส่วน ส่วนแรกก็เป็นสารพันธุกรรม mRNA นี่แหละนะครับซึ่งมันจะเป็นสารที่เขาทำให้เลียนแบบคล้ายๆกับเชื้อโควิด -19 เอางี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็นะครับไขมันอนุภาคนาโนที่จะห่อหุ้มมันไว้นะครับเพราะว่าเอาเจ้าสาร mRNA เนี่ยฉีดเข้าไปในร่างกายเลยเนี่ยจะถูกเอนไซม์ย่อยสลายนะต้องมีไขมันหุ้มไว้ก่อนพอฉีดเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะร่างกายเนี่ยเซลล์ร่างกายเนี่ยมันจะไปกินไขมันอนุภาคนาโนซึ่งมันจะมีสารพันธุกรรม mRNA อยู่ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ย มันจะผลิตโปรตีนออกมาที่คล้ายๆกับเชื้อโควิด พอมีโปรตีนตัวที่ว่าเนี่ยครับร่างกายก็จะกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันสร้างแอนติบอดีขึ้นมา ป้องกันเชื้อโควิด -19 นะฮะนี่แหละฮะคือกระบวนการของวัคซีนชนิด mRNA นะครับจะเห็นว่าทุกขั้นตอนก็จะไม่มีการฉีดนะครับเชื้อโควิด -19 เข้าไปในร่างกายแต่เป็นเพียงสารพันธุกรรมที่เลียนแบบนะครับในขณะที่ถ้าเป็นวัคซีนเชื้อตายนั้นเขาก็จะเพาะ นะครับเชื้อไวรัสโควิดนี่นะครับหลังจากนั้นก็ทำให้มันตาย จะทำให้มันสิ้นสภาพด้วยความร้อนด้วยสารเคมีก็แล้วแต่แล้วก็ฉีดเข้ามาในร่างกายเพื่อร่างกายรู้จักเพื่อร่างกายนั้นสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับแต่ วัคซีนชนิด mRNA นั้นนี่แหละฮะ จะใช้สารพันธุกรรมเลียนแบบครับ มาดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของประสิทธิภาพตรงนี้แหละสำคัญมากแล้วก็หลายคนนั้นให้ความสนใจนะครับเขาบอกว่านะครับตามนะครับประสิทธิภาพที่ใช้งานจริงนั้นป้องกันการติดเชื้อได้ 94.8% นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าฉีดนะครับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะครับ100 คน 94 คนเนี่ยรอด อีกมีประมาณ 5-6 คนเนี่ยที่มีโอกาสติดเชื้อโควิด -19 ได้เห็นไหมฮะ ประสิทธิภาพก็ถือว่าสูงแต่จริงแล้วแต่ละยี่ห้อแต่ละชิ้นก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แต่สิ่งสำคัญฮะคือตัวนี้แหละครับป้องกันอาการรุนแรงได้ 92% นั่นหมายความว่าดูจากตัวเลขข้างบนนะครับป้องกันการติดเชื้อได้ 94% นั้นไม่ได้หมายความว่าคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วจะไม่ติดเชื้อโควิด -19 แม้แต่ไฟเซอร์เองก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับก็ยังติดได้ ตรงนี้เน้นย้ำนะยังติดได้แต่ ติดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือนะครับมันสามารถป้องกันอาการรุนแรงได้โอเคมีโอกาสติดเชื้อแต่ติดเชื้อแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะอาการรุนแรงเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียชีวิตมันจะได้น้อยลงตรงนี้แหละสิ่งสำคัญและหน้าที่สำคัญของวัคซีน ต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขหลายๆตัวเลขนะฮะอย่างที่อเมริกาซึ่งล่าสุดนี้ฉีดไปแล้วประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อวานนี้ อเมริกาก็มีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เนี่ย 9,000 กว่าคนนะเกือบเท่าบ้านเรานี่แหละเกือบหมื่นคนเหมือนกัน นะครับแต่เห็นไหมฮะตัวเลขผู้ป่วยหนักตัวเลขผู้เสียชีวิตเขาลดลงเพราะฉะนั้นเขายอมรับได้แต่โอเคมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จริงแต่ว่าอาการไม่หนักอาการไม่รุนแรงไม่เสียชีวิตนี่แหละ นะคือสิ่งสำคัญคือประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่ามันสามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ 60-70% นี่เป็นตัวเลขข้อมูลของประเทศอิสราเอลนี่เขาทำตัวเลขมาจะเห็นว่าโอเคละนะครับประสิทธิภาพมันพอเจอสายพันธุ์อินเดียเข้าไปก็อาจจะลดลงนะกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับประมาณ 60-70% อิสราเอลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เยอะ นะครับจนพอฉีดให้กับประชากรจำนวนมากแล้วเขาก็ผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มไม่ต้องสวมแมสมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอเจอสายพันธุ์นะครับอินเดียเข้าไปสายพันธุ์เดลต้าเข้าไปปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้น จนเขาก็ทำเป็นสถิติมานี่แหละว่าสรุปแล้วป้องกันได้ 60-70% แต่ อิสราเอลบอกว่าถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อสูงขึ้น แต่ประสิทธิภาพในการป้องกันอาการรุนแรงประสิทธิภาพในการป้องกันการเสียชีวิตจากโควิดนั้นก็ยังสูงอยู่เห็นไหมฮะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้แต่ คนที่อาการหนักคนที่เสียชีวิตนั้นลดลง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์นั้นยังทำงานได้ดีครับในส่วนของการป้องกันอาการรุนแรงป้องกันการเสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 นะครับ มาดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ การฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครับก็ฉีด2โดสห่างกัน 21-28 วันจากข้อมูลส่วนใหญ่ก็ประมาณ 21 วันนะฮะ3 อาทิตย์นี่นะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หลังฉีดเข็มแรก 12 วัน นะครับเกือบ2 อาทิตย์ หลังจากนั้นครับภูมิคุ้มกันจะขึ้นเต็มที่หลังฉีดครบ2เข็มนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเหมาะ กับการที่จะไปใช้ในพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าแค่ฉีดเข็มแรกผ่านไปประมาณ12 วันเองภูมิคุ้มกันก็มีแล้ว นะครับและ พอเข็มที่2นะครับห่างจากเข็มแรก21 วันคือ3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันเต็มที่ ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ในการป้องกันอาการรุนแรงต่างๆเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวัคซีนที่เหมาะที่ใช้กับพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรงด้วยนะครับ การเก็บรักษาตรงนี้แหละสำคัญนะฮะว่าปกติแล้วนะครับอุณหภูมิที่เก็บวัคซีนไฟเซอร์นั้นจะอยู่ที่-80 ถึง-60 องศาเห็นไหมฮะลบเยอะ นะครับเพื่อให้สามารถเก็บได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าลดลงมาหน่อยครับ-25 ถึง-14 นี่ก็หนาวจัดแล้วนะ เก็บได้2 สัปดาห์ครับ ถ้าลดลงมาอีก เก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศาก็เป็นอุณหภูมิตู้เย็นตู้แช่อุณหภูมิที่ใช้เก็บวัคซีนเชื้อตายเนี่ยนะครับปรากฏว่าเก็บได้120 ชั่วโมง 5 วัน เก็บในอุณหภูมิตู้เย็นตู้แช่ทั่วๆไป5 วันเท่านั้นนะฮะที่สำคัญครับเก็บที่อุณหภูมิ 2-25 องศาเนี่ยเก็บได้2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าถ้าเป็นอุณหภูมิห้องทั่วๆไปอุณหภูมิประเทศไทย37 องศาเนี่ย นะครับประสิทธิภาพมันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ คืออุณหภูมิที่เก็บ แต่ได้เก็บที่ดีนานๆเต็มประสิทธิภาพเพื่อ จะได้แจกจ่ายไปยังภูมิภาคโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลต่างๆเนี่ย ก็ต้องนี่แหละครับ-80 ถึง-60 องศา นะครับเพราะฉะนั้น นะการขนย้ายนะครับการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์นั้น ก็ต้องมีระบบจัดเก็บมีสถานที่จัดเก็บที่มีอุณหภูมิติดลบเยอะพอสมควรทีเดียว นะครับเพื่อให้สามารถเก็บได้นานเพื่อประสิทธิภาพมันยังคงอยู่เต็มที่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ดูกันต่อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผลข้างเคียงแหละครับผลข้างเคียงของวัคซีนไฟเซอร์ ก็มีไข้หนาวสั่นปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อและอ่อนเพลียก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ องค์การอนามัยโลกบอกว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั้น อาการนะครับผลข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์นั้นเกิดขึ้นได้กับวัคซีนทุกชนิด มีไข้ปวดศีรษะ ก็อาจจะต้องทานพารานะครับอ่อนเพลียก็ต้องพักผ่อน แต่อาการส่วนใหญ่หายได้เองภายใน 2-3 วันเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องตกใจ นะครับท่านผู้ชมไปฉีดวัคซีนจะวัคซีนหลักวัคซีนทางเลือกเกิดอาการเหล่านี้ไม่ต้องตกใจ นะครับอย่างน้อยๆก็ขอให้รู้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะหายได้เอง 2-3 วัน นะครับแต่หลังจากฉีดเนี่ยเขาก็จะให้รอดูอาการก่อนครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว นะครับไม่ใช่ว่าพอไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับปรากฏมีอาการมีไข้ หัวปวดบริเวณฉีดโอ้โห นี่จัดหาวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพมาให้เหรอไม่ใช่นะฮะอย่างที่บอกครับว่า นะครับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั้นเกิดขึ้นได้ กับวัคซีนทุกชนิดทุกเทคโนโลยีเลย นะครับแต่จะหายได้เอง 2-3 วันนะครับส่วนอาการรุนแรงครับก็มีบ้างครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ 4.5 คนต่อ 1 ล้านคนนี่เป็นตัวเลขของอเมริกาเห็นไหมฮะฉีดไปล้านคนอาจจะเกิดอาการรุนแรง ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องนอนต้องแอดมิดต่างๆ4 คน 4 ต่อล้าน นะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน้อยว่างั้นเถอะ จึงต้องยอมเสี่ยงนะครับกับการฉีดวัคซีนเพื่อได้ประโยชน์ของมัน ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ในการลดอาการรุนแรงจากการติดเชื้อลดสถิติการเสียชีวิตเมื่อติดเชื้อโควิด -19 ก็ยอมรับได้เพราะตัวเลขนั้นเห็นไหมฮะฉีดล้านคนอาจจะมีสัก4 คนน่ะที่มีอาการรุนแรงก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ไม่ได้สูงอะไรมากมายว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับ